ครับผมคลิปนี้นะครับมาซ่อมนะครับ ไฮบริดนะครับ สิบ เค นะครับ ก็คือระบบ ไม่มีไฟเข้าเลยนะครับอันเนื่องมาจากนะครับ ลูกค้านะครับ เขาไปต่อนะครับแทนที่จะต่อ เอ ที เอส นะครับเนื่องจาก ระเบียบของการไฟฟ้ามาใหม่เนาะก็เลย กลัวก็เลยต้อง ต่อ เอ ที เอส แต่ว่า ไปต่อเป็น magnetic นะครับ magnetic แทน เอ ที เอส นะครับเพราะฉะนั้นถ้าต่อ magnetic แล้วมันมันจะสวิตช์เร็วนะครับมันจะตัดต่อเร็ว กว่าที่ใช้ เอ ที เอส นะครับ เอ ที เอส มันจะหน่วงเยอะนะครับเพราะฉะนั้น นี่ก็คือจุด ที่ของลูกค้านะเสียนะครับเพราะว่าเขามีอยู่สองเครื่องมี ห้า เค กับ สิบ เค นะครับ ห้า เค นี่ใช้ก่อนหน้านี้ ก็อาการเสียเหมือนกันเลยครับไม่มีไฟเข้า นะครับอ พอใช้ สิบ เค ก็เหมือนกันนะครับอันเนื่องมาจาก ใช้ magnetic นะครับสวิตช์นะครับ ในการ ทำงานแทน เอ ที เอส นะครับ นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับอาจจะไม่ชัวร์นะครับ แต่ที่ช่างเอวิเคราะห์นี่มันน่าจะชัวร์นะครับมันน่าจะใช่เลยนะครับเพราะว่า มันมีเนื่องจากสวิตช์เร็วนะครับมันมีการ arc นะครับ ของ ไฟได้นะครับเนื่องจาก ไฟ เอ ซี ของการไฟฟ้ากับ ไฟ เอ ซี ที่ออกจากอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันอาจจะ มีการเชื่อมโยงกันนะครับมีการ arc กันนะครับทำให้อินเวอร์เตอร์ชำรุดได้นะครับเดี๋ยวเราทำการแกะซ่อมเลยครับว่ามันเสียจุดไหนนะครับ เก็บแกะออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ใหญ่มาก ใหญ่กว่า ห้าจุดห้า เค เยอะเลยครับใหญ่กว่า หกจุดสอง เค เยอะเลย ตัวรีเลย์นะครับก็จะเป็นตัวใหญ่กว่าเดิมนะครับตัวนี้เป็น เอ ที เอส ในตัวนะครับ ตัว ก็เบื้องต้นก็ยังไม่เห็นอะไรไม่เลยนะครับ เราต้องวิเคราะห์อีกทีนะครับ มันเสียอะไร ครับตอนนี้ก็ลื้อออกมานะครับ บอร์ดเมนบอร์ดใหญ่นะครับ ไม่มีรอยไหม้นะครับเราดูด้วยตาเปล่านี่ จะมี บอร์ดเล็กนะครับเป็นบอร์ด boost นะครับ boost แรงดันจากแผงนะครับ เป็น ไฟ bus นะครับเนี่ย คือไฟ bus แล้วก็มี switching สองตัวนะครับอันนี้ switching ถ้าที่ไล่ดูเป็น switching ทาง เอ ซี นะครับก็คือ ไฟบ้านนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น switching ที่แปลงนะครับจาก ไฟ พี วี นะครับตัวนี้ ดูร่องรอยแล้วมันเหมือนกับมันจะระเบิดนะครับ ไม่รู้ว่าส่วนไหนนะครับเนี่ยตัวเนี้ย เดี๋ยวทำการล้างดูก่อนนะครับ จะได้สรุปว่ามันเสียเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ มันเกิดจาก magnetic นะครับที่ทำหน้าที่เป็น สับ เปลี่ยนจากการไฟฟ้านะครับ จากโซลาร์เซลล์เป็นการไฟฟ้าหรือไม่ หรือเรียกง่ายๆก็คือทำงานเหมือนกับ เอ ที เอส นะครับ ซึ่งการตัดต่อด้วย magnetic เนี่ยมันเร็วนะครับมันจะมีผลต่ออินเวอร์เตอร์ไหมนะครับ เพราะว่า มันเสียสองเครื่องนะครับ เป็นไฮบริด ห้าจุดห้า กับ ไฮบริด สิบจุดสอง เค นะครับ ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นส่วน switching นะครับ ที่รับจาก พี วี มานะครับ ก็คือ จากแผงมานะครับ ลักษณะแล้วก็จะมี สี่ ฟิลเตอร์นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อย โวลต์นะครับ จากแผง นี่เข้ามา สามแปดสี่ห้า นะครับ ไอ ซี switching นะครับ ก็จะมี R แล้วก็ MOSFET นะครับ ตัวนี้น่าจะผลิตไฟประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ โวลต์นะครับ เลี้ยง เมนบอร์ดนะครับ เลี้ยงไอ้ switching หลักนะครับ ตัวนี้ การทำงานก็น่าจะคล้ายกับ ห้าจุดห้า เค นะครับ ไฮบริด ห้าจุดห้า เค ตัวนี้ R ขาดแน่นอนนะครับ MOSFET ช็อตนะครับ อืม ก็บอกไม่ได้สาเหตุมันเกิดจาก ตัว magnetic ที่ทำหน้าที่เป็น เอ ที เอส หรือเปล่านะครับ นี่พวก R ขาดพวกอะไรขาดนะครับ อ่าเดี๋ยวต้องหาว่ามันค่าเท่าไหร่นะครับ ครับผมหลังจากตรวจสอบนะครับอ่า ก็จะมี switching นะครับที่รับไฟจาก การ boost ไฟนะครับเป็น สำหรับเป็น switching จ่ายร้อย ห้าสิบร้อยหกสิบโวลต์นะครับให้กับ switching หลักนะครับตัวนี้ระเบิดนะครับตัวนี้ระเบิด ก็อะไรเสียหายไอตัวพอสมควรนะครับ ก็เลยต้องซ่อมเชือดต่อไปก็คือภาคจ่ายไฟหลักนะครับ ตัวนี้มันจะมี ไดโอดขาดนะครับมี ไดโอดช็อตนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไอ ซี นะครับสามแปด สามแปดสี่ห้านะครับ มี MOSFET นะครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับส่วนนี้เป็นภาคจ่ายไฟหลักนะครับ ผลิตไฟ นะครับ ผลิตไฟ ห้า โวลต์นะครับ บวกลบ สิบสอง นะครับ จ่ายให้ ซี พี ยู นะครับ เพื่อจะให้เครื่องทำงานนะครับ ถ้าตัวนี้เสียก็ จะรวนไปหมด คือหน้าจอจะไม่ติดนะครับ ตัวนี้ก็ทำการเช็คนะครับ สามแปดสี่ห้า นะครับ ตัวนี้เป็นชิปนะครับ ขาเจ็ดไฟเลี้ยงนี่วัดเทียบกับกาวนี่ได้ศูนย์โอห์มเลยนะครับ เพราะว่า ไฟ อาจจะ ผลิตจากแผงนะครับ ไฟอาจจะเกินนะครับ ไฟเลี้ยง หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ อาจจะเกินนะครับทำให้ ไอ ซี เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ สามแปดสี่ห้า ตัวนี้เสียนะครับ จะต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ตอนนี้ได้เปลี่ยน ไอ ซี นะครับจาก ติดปิ้นนะครับ เป็น ไอ ซี แปดขาธรรมดานะครับ ก็คือ ไม่ได้ใส่ ไอ ซี ติดปิ้นนะ เนื่องจากไม่มีนะครับ ลูกค้าเร่งรีบก็เลยใช้ ไอ ซี สามแปดสี่ห้า นะครับ เป็น ไอ ซี ผลิตความถี่นะครับ ในการ เป็น switching นะครับ เสียนะครับ อันเนื่องมาจากไอ ภาคจ่ายไฟในส่วนของ switching ที่แปลงเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ในส่วนของ ไฟ พี วี นะครับ มันมันช็อตนะครับ ทำให้ไฟมันเกินทำให้ ไอ ซี ตัวนี้เสียนะครับตัวนี้ก็ไฟออกเรียบร้อยนะครับ บวกลบ สิบสอง บวก ห้า นะครับ โอเคนะครับเลี้ยง ซี พี ยู ทำงานเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว จะประกอบลองนะครับ สรุปแล้วก็คือมีอยู่สองส่วนนะครับที่เสียนะครับ ตอนนี้ก็ทดลองให้ลูกค้านะครับ ก็คือสรุปแล้วก็คือ มันเสีย นะครับทางด้าน บอร์ดจ่ายไฟนะครับ switching ชุดที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่รับ จาก พี วี นะครับ แปลงเป็นไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ทำให้ main หลักนะครับ ก็คือ supply หลัก ที่จ่ายให้ ตัว ซี พี ยู นะครับไฟบวกลบ สิบสอง ไฟ ห้า โวลต์นะครับ มีปัญหานะครับ ทำให้ ไอ ซี สามแปดสี่ห้า มันช็อตนะครับ แล้วก็ลามไปถึงตัวนี้นะครับ เอส จี สามห้าสองสี่ นะครับช็อตนะครับ ตอนนี้ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับก็เครื่องก็ทดลองนะครับลูกค้า สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับ ดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจซ่อมนะครับ ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ส่งมา ซ่อมได้นะครับ ช่างเอ๋ทำได้จังหวัดเลยนะครับ ก็บริการ สุดประทับใจนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ การซ่อมก็คือ มีหลายคนที่ส่งมานะครับไม่ว่าจะเป็นตู้นี้นะครับ ตัวนี้เป็นงาน ดี ไอ วาย ของช่างจังหวัดไหนไม่รู้นะครับเนี่ย แต่ เอฟ ซี ส่งมาจากชลบุรีนะครับ อันนี้คือ อันนี้โปรแกรมเรียบร้อยนะครับ ส่งไปหาจังหวัดสุรินทร์นะครับตู้คอน sumer คือรับ ประกอบแล้วก็โปรแกรมเครื่องนะครับ ก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับ เอฟ ซี ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปช่างเอ๋ทำได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม